กัณวีร์ จวก BRN ฆ่าเด็กผู้พิการและคนชราแล้วอ้างว่าเรียกร้องสันติภาพปลอมพอๆกับรัฐบาล กัณวีร์ ประณามเหตุรุนแรงชายแดนใต้ซัด BRN ทำลายสันติภาพฆ่าเด็กผู้พิการและคนชราจี้ออกมารับผิดชอบหากเป็นพวกของตัวเองต้องเอาคนก่อเหตุมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมชี้ฆ่าผู้บริสุทธิ์แล้วอ้างว่าเรียกร้องสันติภาพปลอมพอๆกับการที่รัฐบาลแซงว่ามีเจตจำนงทางการเมืองในการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้ จากกรณีเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุรุนแรงในจังหวัดนราธิวาสสองเหตุการณ์คือกรณีคนร้ายดักยิงหญิงชราวัยเจ็ดสิบหกปีที่พิการสายตาพร้อมลูกชายที่พิการทางจิตระหว่างเดินทางไปหาหมอที่ตอช้างเผือกอำเภอจะแนะเป็นเหตุให้หญิงชราเสียชีวิตในที่เกิดส่วนลูกชายบาดเจ็บสาหัสและอีกเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนกราดยิงใส่ชาวบ้านที่ตโคสิตอำเภอตากใบทำให้มีผู้เสียชีวิตสามคนรวมทั้งเด็กหญิงอายุเก้าขวบและบาดเจ็บอีกสองคน นั้น เมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนายกัณวีร์สืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก กัณวีร์สืบแสงคอนวีสเวบแสงว่าการฆ่าผู้บริสุทธิ์แล้วอ้างว่าเป็นการเรียกร้องสันติภาพ BRN กำลังทำลายการสร้างสันติภาพอ้างว่าเป็นนักรบแต่ฆ่าเด็กผู้พิการและคนชราทำให้วาทกรรมที่เขาดูถูกเป็นจริงความรุนแรงจะไม่นำมาซึ่งสันติภาพคนในพื้นที่หวาดระแวงและกลัวมันจะไม่มีใครยอมรับคุณ ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีนายกัณวีร์โพสต์ข้อความอีกว่าถ้า BRN เป็นผู้ก่อเหตุร้ายที่เกิดขึ้นเวลานี้ต้องออกมารับผิดชอบหากเป็นพวกของตัวเองต้องเอาคนก่อเหตุออกมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะนี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่จะนำมาซึ่งการเจรจาและสันติภาพขณะที่รัฐบาลต้องไม่นิ่งเฉยกับสันติภาพชายแดนใต้หมดเวลาแล้วครับทั้งรัฐทั้งกลุ่ม BRN การฆ่าผู้บริสุทธิ์แล้วอ้างว่าเพื่อเป็นการเรียกร้ององค์สันติภาพมันปลอมพอๆกับการที่รัฐบาลแซงว่ามีเจตจำนงทางการเมืองในการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้โดยการใช้งบประมาณแผ่นดินยี่สิบกว่าปี เป็นเงิน ห้าแสน กว่าล้านบาท หากความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเหตุยิงอุสตาสวางระเบิดมีเด็กมุสลิมบาดเจ็บกราดยิงพลเรือนไร้อาวุธกราดยิงพระสงฆ์จนสามเณรเสียชีวิตมาจนถึงการยิงคนพิการตาบอดเด็กเก้าขวบต่างเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์ถ้า BRN เป็นผู้ก่อเหตุก็ต้องแสดงความรับผิดชอบเพราะคุณกำลังทำลายกระบวนการสร้างสันติภาพ คุณค่าเด็กผู้พิการและคนชราความรุนแรงจะไม่สามารถนำมาซึ่งสันติภาพได้คุณกำลังทำให้วาทกรรมเป็นจริงคนในชุมชนเดือดร้อนหวาดกลัวระแวงซึ่งกันและกันทำให้เข้าสู่ยุคมืดของจังหวัดชายแดนใต้ รัฐไทยก็ทำให้มืดคู่เจนใจอย่าง BRN ก็ทำให้มืดแล้วประชาชนเจ้าของพื้นที่ที่ต้องอยู่กับปัญหาทุกวันจะหาแสงสว่างของสันติภาพได้จากไหนสถานการณ์มันกลายเป็นอาชญากรรมสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมขอประณามการใช้ความรุนแรงอย่างไร้มนุษยธรรมกับการก่อเหตุยิงเด็กเก้าขวบคนชราและคนพิการขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้สูญเสียขอเรียกร้องให้หยุดก่อความรุนแรงวางอาวุธมอบตัวแล้วเข้าสู่กระบวนการสันติภาพอย่างเร่งด่วนครับเรามิอาจสูญเสียได้อีกแล้วนายกัณวีร์ ระบุ